แต่แน่สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ NomsweetTarot นะคะ วันนี้คุณแม่จะมาทำคลิป ดวงราศีกุมภ์นะคะ ดวงราศีกุมภ์การงานการเงินความสัมพันธ์ความรักโชคลาภนะคะ ราศีกุมภ์ก็ได้แก่ผู้ที่เกิดวันที่ 21 มกราคมถึงวันที่ 19 กุมภานะคะ เป็นชาวธาตุหนาเป็นชาวธาตุลมโทษทีค่ะ ราศีกุมภ์คือชาวธาตุลม การอ่านครั้งนี้คือการอ่านแบบ general reading คือการอ่านแบบโดยรวมทั่วไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงก็แล้วแต่ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณการกดไลค์ การกด subscribe การกดแชร์ให้กับแม่ค่ะ สิ่งสำคัญเลยหากใครจะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาที่ nomsweetwitch563556 นะคะ ช่องนี้นะคะตะวันแบบตะวันตกนะคะ แล้วก็หากใครมีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์สถิตอยู่ที่ราศีกุมภ์ก็สามารถดูได้เนาะกองนี้คือกองการงานการเงินความสัม โชคลาภกองนี้คือกองความรักไม่ต้องเลือกเดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ และหากใครทำ time stamp ให้กับเราก็ต้องขอขอบคุณเขาด้วย ความรักไม่ออกเป็น3ประเภท3สถานะ คนโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนและคนมีคู่เดี๋ยวเรามาเริ่มกันสำหรับชาวราศีกุมภ์ ขอเป็นตัวแทนชาวราศีกุมภ์เดือนมิถุนายนด้วยนะคะ ว่าชาวราศีกุมภ์ภาพรวมดวงของคุณเป็นเช่นไร โอเค ได้ไพ่ Prince of Cups Seven of Pentacles Reverse The Fool Reverse ว้าว Ace of Pentacles Reverse และเป็นไพ่ของ The Lover Reverse โห ชาวราศีกุมภ์จ๋า เงินไหลเยอะมาก แล้วช่วงนี้ชาวราศีกุมมีเกณฑ์น้ำหนักขึ้นนะ ต้องบอกว่าภาพรวมของเดือน มิถุนายนค่อนข้างที่จะไปไหลไปไหลแบบไปไหลคือเงินไหลแล้วก็ไปเรื่อยๆถามว่ามันมีความเครียดไหม มันก็มีความเครียดนะคะมันเป็น Nine of Swords คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณนั้นเริ่มไม่มั่นคง ชีวิตของคุณนั้นเริ่มที่จะต้องทำอะไรให้มากขึ้นกว่าเดิม คุณมีการวางแผนการเงินการงานความรักทุกๆอย่างในชีวิตเพียงแต่ว่าณเวลาเนี้ยมันยังชิลๆอยู่อ่ะมันเหมือนกับอารมณ์ของคนไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาหรือในลักษณะที่แบบคุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณมันก็จะไปได้อยู่นะมันยังพอประคับประคองไปได้แต่ถามว่ามันเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยแหละเพียงแต่บอกกับตัวเองเสมอว่าเฮ้ยเราจะต้องสู้ต่อไป การงานของชาวราศีกุมภ์นะคะ การงานชาวราศีกุมภ์ Strength The High Priestess Four of Swords คุณรู้สึกว่าตัวของคุณไม่โตอ่ะ แล้วในช่วงนี้หัวหน้าคุณอ่ะ Ace of Swords กับ Queen of Swords คือแบบจับผิดคุณตลอดเวลาเลยนะคะใครทำงานราชการบอกเลยว่ายังไม่โตยังคง ไปแบบนี้ต่อเนื่องแต่ว่าหากมีการสอบในช่วงของปลายปีชาวราศีกุมดวงมาแรงมาก คนที่ทำงานเกี่ยวกับหมอ เกี่ยวกับการแพทย์ต่างๆ ถือว่าได้เรื่อยๆเพียงแต่หมด passion คนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการเอกสาร การค้าการขาย AE นะคะหรือแม้แผนกบุคคลจะมีการทะเลาะวิวาทเพราะฉะนั้นคุณจะต้องระวังคำพูดคำจาของคุณ รวมไปถึงใครที่ทำงานธุรกิจส่วนตัวนะคะได้ The Tower นะคะอย่าเพิ่งลงทุนเยอะในช่วงนี้หากใครชวนทำอะไรระวังเจเลงจะ take over หรือเจ๊งนั่นเอง นะฮะจะ take over คุณทันที เพราะฉะนั้นช่วงนี้ใจเย็นๆช้าๆได้พร้าเล่มงามอย่ารีบนะฮะชาวราศีกุมภ์ห้ามเร่งรีบเด็ดขาดไม่งั้นจะตกม้าตายทีหลังนะฮะแล้วก็มีเกณฑ์จะถูกออกจากงานหรือในลักษณะมีเกณฑ์ได้หางานใหม่และจะได้ในช่วงของประมาณเดือนกรกฎาคม The Chariot และ Princess of Swands มาบอกว่า หากคุณจะย้ายงานล่อนเรซูเม่เดี๋ยวนี้อย่ารอเวลา แต่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานถ้าอยู่ที่เดิมภาระเพิ่มเติมเงินเดิมเท่าเดิมนะคะแล้วคุณจะรู้สึกว่าฉันนี่ เก่งกว่านี้แต่ทำไมทำอะไรในที่นี้ไม่ได้เลยนะคะการเงินของคุณเป็นอย่างไร การเงินของคุณ The Sun Reverse The Hermit คุณจะเสียเงินให้กับญาติผู้ใหญ่หรือในลักษณะมีเกณฑ์ได้ซ่อมแซม มีเกณฑ์ได้รักษาสุขภาพ ร่างกายของคุณเอง ถามว่า The Sun นะมันเป็นเงินรั่วนะมันเป็น The Sun Reverse นะแล้วช่วงนี้อาจจะบ้านอาจจะมีการต่อเติมทำอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยจะเสียเงินตรงนี้นะคะ ถามว่ามันมีโชคมาลาภไหมพอมีเป็นกะปิน้ำปลานะคะ โชคลาภจากอะไรเจ็ดถ้วยความฝันช่วงนี้นะคะพรุ่งนี้หวยจะออกนะคะพยายามนอน <laughs> นอนให้ไวนะอย่าดึก นอนให้ไวอย่าดึกแล้วก็พยายามสวดมนต์ก่อนนอนหรือพรุ่งนี้ไปใส่บาตรตอนเช้าแล้วก็ขอโชคขอลาภนะฮะขอบารมีครูบาอาจารย์ปกปักคุ้มครองขอบารมี ที่เรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคุณเนี่ยให้ประทานโชคให้ประทานลาภนะฮะให้แก่คุณพอมีบ้างค่ะแต่เงินยังไหลอยู่นะเพราะด้วยชาวราศีกุมเป็นคนที่เก็บเงินไม่อยู่แล้วก็เป็นคนที่บางครั้งในเดือนนี้มีรายจ่ายเพิ่มเติมนะฮะเลขนำโชค Princess of Swands เลข1เลข5เลข6 1 5 6 1 1 5 6 1แล้วก็มีเลข0เก็บปิดกั้นนะฮะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณช่วงนี้ใจเย็นๆอย่างที่แม่บอกเลยว่าช้าๆได้พร้าเล่มงามอย่าใจร้อนอย่าใจร้อนแล้วคิดหน้าคิดหลังให้ดีๆใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ช่วงนี้สามดาบขึ้นมาอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจปล่อยวางไปก่อนนะคะไพ่เตือนในเรื่องของการกินสุขภาพระวังอ้วนขึ้นระวังผดผื่นระวังหอบนะคะแล้วก็ก้าวเหรียญขึ้นมาระวังโรคประจำตัวจะกำเริบนะจ๊ะชาวราศีกุม ช่วงนี้น้ำในหูไม่เท่ากันหรือเป็นเรื่องที่เรียกว่าวิงเวียนหน้ามืดก็เป็นไปได้นะระวังหน่อยและนี่คือดวงทั่วไปของคุณค่ะมีโชคลาภนะเล็กๆน้อยๆก็พอกระปิดน้ำปลา เอาเป็นว่าชาวราศีกุมภ์ต้องประหยัดด้วยนะมีโชคก็ต้องประหยัดนะคะ อ่ะเรามาดู ความรัก ความรักคนโสด The Devil ว้าว Ten of Pentacles ระวังคนเข้ามาแล้วหาผลประโยชน์จากคุณนั้นเนี่ย Queen of Swords แม้ว่าคุณจะไม่เปิดใจแต่คุณจะหวั่นไหวในเรื่องรูปร่างหน้าตา มีเกณฑ์มีคนเข้ามาเป็นเจ้ากรรมนายเวรหรือเป็นคู่เวรคู่กรรมเป็นชาวธาตุลมด้วยกันเองหรือหากใครไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เวลานั้นใกล้มาถึงแล้วเพราะฉะนั้นนะคะแต่ The Devil มันเป็นคู่เวรคู่กรรมอ่ะคุณลูกระวังหน่อยแค่นั้นเองนะคะคนที่เข้ามานั้นเป็น The Wheel of Fortune คนที่เคยขอหรืออาจจะเป็นแฟนเก่าคนรักเก่าสิ่งเก่าๆก็จะกลับมาเช่นเดียวกัน แต่คุณยังไม่พร้อมจะเปิดใจแต่มีความหวั่นไหวอย่างที่คุณแม่บอกนะคะเนี่ย Page of Wands ขึ้นมาชาวราศีกุมภ์อยู่ดีๆเดือนนี้มีเสน่ห์เฉย เหมือนคนที่แบบ ดูแลตัวเองมากขึ้นหรือเปล่าหรืออาจจะมีน้ำมีนวลดูสดใสมากขึ้นแล้วก็มีคนเข้ามาพูดคุยนะคะแต่ด้วยความที่คุณเป็น King of Swords คุณก็จะแบบไม่อ่ะอย่าพึ่งอะไรเลยนะเนี่ย Queen of Cups ขอเป็นสายอ้อยคุยไปเรื่อยๆนะฮะสรุปมีคนเข้ามาแต่ขอเป็นสายอ้อยไปก่อนแต่คนคนนั้นเป็นเจ้ากรรมนายเวรความสัมพันธ์นะฮะมันจะไปอย่างต่อเนื่องไหมแม่มองว่ามันเป็นการคุยอะคุยไปเรื่อยๆคุณก็ไม่ได้เร่งรีบอะไร The High Priestess คุณอยากจะเรียนรู้ชีวิตของเขาและเขาอยากจะเรียนรู้ชีวิตของคุณเพราะฉะนั้น Congratulation ราศีกุมมีคนเข้ามาแต่คุณยังเฉยอยู่นะคะโอเคค่ะ โอเคค่ะต่อนะคะพอดีมีอุบัติเหตุเล็กน้อยนะคะทีนี้คนที่เข้ามาหาคุณนะคะ คุณจะรู้สึกผูกพันกับเขามากเพราะเป็น The Lover กับ High Priestess เหมือนคนที่เคยเจอกันมาก่อนแต่แม่ก็ลุ้นว่าอาจจะเป็น แฟนเก่าของคุณด้วยนะต้องดูดีๆนะคนรักเก่าอาจจะกลับมาทีนี้พอความสัมพันธ์มันไปเรื่อยๆอะค่ะมันเป็นไพ่ของ Queen of Swands King of Swands แล้วคุณจะรู้สึกว่าแบบ มันคบได้อะคุยได้แต่คบไม่ได้เพราะมันยังไม่ใช่แล้วช่วงนี้ชาวราศีกุมค่อนข้างที่จะเลือกเยอะด้วยนะเพราะฉะนั้นก็สรุปเลยว่ามีคนเข้ามาอาจจะเป็นแฟนเก่าหรือคนที่เคยมีความรู้จักความสัมพันธ์แบบคุ้นเคยกันมาก่อนแต่คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณเคยขอหรือในลักษณะมีการอธิษฐานว่าขอให้ลูกเจอคนที่แบบว่ารักลูกเถอะเขาเข้ามาจริงๆนะแต่มันเป็นคู่กรรมคู่เวรเจ้ากรรมนายเวรของคุณเพราะฉะนั้นก็ต้องทำใจนะคะสำหรับคนโสดแต่อย่างน้อยก็มีเข้ามาเพื่อให้กระชุ่มกระชวยหัวใจนะคะคนโสดต่อไปความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวราศีกุม Two of Pentacles Reverse Ace of Swords Reverse The Tower นะคะ Strength Reverse และเป็นไพ่ Ten of Pentacles ณ เวลานี้ได้แต่บอกคำว่าถอนหายใจแล้วบอกว่าพอแล้วพอ เพราะว่ามันเป็นสองเหรียญมันอยู่กันด้วยความคุยกันด้วยความที่แบบไม่แน่ไม่นอน แล้ว The Tower Reverse คุณเหมือน move on เป็นวงกลมไม่ได้แต่บอกตัวเองนะว่าพอแล้วพอ คุณอาจจะกลับมารักตัวเอง ใครบางคนดีลกับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูและชาวเมถุนณเวลานี้กำลังคิดว่า ฉันจะเอายังไง Queen of Swords ขึ้นมาตำแหน่งตัวคุณเอง ฉันจะเอายังไง ฉันจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ฉันจะรักหรือฉันจะเลิกทั้งๆที่ฉันก็อยากจะเลิกแต่ใจฉันมันยังรักอยู่สามถ้วยขึ้นมามาบ่งบอกว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันเป็น third party ระวังความสัมพันธ์ทับซ้อนและความสัมพันธ์ที่เรียกว่ามีใครเข้ามาอีกคนหนึ่ง Justice ขึ้นมานะฮะ แต่ณเวลานี้คุณก็คิดนะว่าแบบ เราก็รู้แหละว่ามันเป็นยังไงในด้านความสัมพันธ์ แต่แค่เรายังตัดใจไม่ได้แค่นั้นเอง The Star ให้ถามตัวเองว่า คุณลูกอ่ะ มีความสุขจริงๆใช่ไหมกับความสัมพันธ์นี้ แล้วคุณลูก จะทนไหวไหม แล้วสองถ้วยอ่ะเขาก็ชอบทำดีอ่ะทำให้คุณรู้สึกดีอ่ะ แล้วเขาก็ไม่ปล่อยคุณไปสักทีเพราะเขารู้ว่าคุณจะอยู่กับเขาแบบนี้ตลอดไป แต่จริงๆแล้วอัศวินดาบขึ้นมาบ่งบอกว่าสามดาบคุณรู้แล้วนะว่ามันเกิดการ ที่มันไม่สามารถที่จะรักได้อ่ะ คุณก็เลยแบบโอเค รับไม่ได้ก็ขอถอยก็แล้วกันนะคะสำหรับชาวราศีกุมภ์เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณเหนื่อยหน่ายใจมาก เพราะฉะนั้นต้องใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์แล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปพยายามคิดทบทวนอะไรให้มันดีขึ้นกว่าเดิมโดยเฉพาะความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนณเวลานี้คุณรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นถามใจตัวเองว่าไหวไหมทนไหวไหมฝืนไหวไหมนะคะสำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนที่นี้คนมีคู่ คนมีคู่นะคะ Hangman Reverse Nine of Swords โอ้ The Emperor นะคะ Three of Cups Queen of Swords ขึ้นมาอีกแล้วพลังงานของคุณเอง Three of Cups ในที่นี้คืออะไรระวังเรื่องการนอกใจการมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาหาแฟนของคุณ ใครในที่นี้คือชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน คุณจะรู้สึกว่าแฟนของเนี่ยมันมีการทะเลาะกัน The Tower ขึ้นมาอีกแล้วระวังเรื่องการทะเลาะกันอย่าร้างรวมไปถึงการมีปัญหาเรื่องคำพูดคำจาหากใครไม่มีเรื่องราวตรงนี้ให้ข้ามไปเลยนะคะหรือฟังเอาไว้ก็ได้ The Devil ขึ้นมาเนี่ยมันมีใครมายั่วยุหรือมีใครเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์คุณสั่นคลอนโดยเฉพาะมือที่3มันทะเลาะกันแต่มันจะมีการเคลียร์กันเกิดขึ้น คุณจะให้โอกาสแฟนของคุณนะว่าแบบถ้าอีกครั้งหนึ่งคงไม่มีโอกาสแล้วแต่ครั้งนี้ฉันจะยอมโอกาสนั้นให้คุณได้เปลี่ยนแปลงการแก้ไขและคุณจะอยู่นิ่งๆเฉยๆ4ดาบ The Fool และเป็น Seven of Cups สิ่งหนึ่งเลยที่แม่มองอ่ะ คุณต้องใจเย็นๆนะถ้าคุณอยากให้ความรักในครั้งนี้มันได้ไปต่อมันมีทะเลาะกันแน่นอนอ่ะถ้าไม่ใช่เรื่องมือที่สามนั่นหมายถึงว่าความคิดของคุณมันไม่ตรงกันแต่ณเวลานี้ไพ่บอกเลยว่าอย่าเอาทิฏฐิตัวเองมาเป็นที่ตั้งให้เห็นความผูกพันและสิ่งที่เรียกว่า วันเวลาที่เราเริ่มต้นคุยกันนะคะสามดาบ reverse เรื่องนี้มันจะไม่เกิดขึ้นหากคุณยอมอ่อนและใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์นะคะและนี่คือเรื่องราวของความสัมพันธ์ราศีกุมภ์คนมีคู่นะคะอย่าลืม มีโชคลาภเล็กน้อยนะคะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์การกราบไหว้ต่างๆแต่ก็อาจจะเป็นทุกขลาภด้วยนะคะระวังอุบัติเหตุแล้วก็ระวังในเรื่องของสุขภาพของตัวเองหน่อยการใช้เงินช้าๆได้พร้าเล่มงามนะจ๊ะลากันไปเด็กเพียงเท่านี้หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะขอบพระคุณการกดไลค์การกด Subscribe การกดแชร์ให้กับแม่ค่ะสิ่งสำคัญเลยหากใครจะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาที่ nomsweetwitch563556 นะคะลากันไปเด็กเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ